ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาสอนผู้ชมเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองนะผมและที่มียอดแชร์น้อยๆถ้าผมไม่อยากจะเพิ่มผมตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนลิงก์ก็ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมคุณกดลิงก์ผมได้เลยนะครับกดเข้ามาหน้า KM-SOCIAL เลยนะครับ หน้าตาบริการ KM-SOCIAL มานี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานวันนี้ให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมสมัครการใช้งานใหม่ผมไม่เคยสมัครการใช้งานเลยผมนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามมาได้เลยนะครับ หน้าสมัครการใช้งานผมนี้ให้กรอกชื่อผู้ใช้ผมและต่างๆตรงนี้นะครับผมให้กรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับกรอกเสร็จแล้วผมตรงนี้อย่าลืมติ๊กนะครับผมจะเป็นมือตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่อยากกรอกและไม่ยุ่งยากตรงนี้นะครับก็จะมีผม Gmail หรือว่าอีเมลตรงนี้กดลิงก์กันได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครการใช้งาน KM-SOCIAL นะครับส่วนของผมนะผมก็มีชื่อเขาใช้ผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยกันนี้นะครับ กดลงชื่อเขาใช้มานะครับผมแพลตฟอร์มด้านในก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับผมส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เพิ่มยอดแชร์บน TikTok นั่นเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ ส่วนหมู่ตรงนี้นะครับผมหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมู่ต้องการนะผมแล้วคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมมาเลือกตามใจชอบเลยนะครับส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เพิ่มยอดแชร์นะครับผมขอเป็นนี้กันนะครับผมเพิ่มแชร์นะครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการให้ผมบริการประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนบนนี้นะครับผมก๊อปเลยนะครับ แล้วก็มาวางครับผมนี้กับนาทีสิ้นนะครับส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนการใส่ไปเลยนะครับผมขอใส่สัก100เลยกันนะครับ ขอจะลงค่าเฉลี่ยให้ผมและค่าใช้จ่ายมาให้ระบบประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวใครถ้าผมไม่กดสั่งซื้อล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดทุกคำอธิบายด้านขวาตรงนี้ อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมเอาตรงนี้ก็ไม่มีผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ถ้าผมกดหน้าที่สิ้นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นี้ระหว่างรอตรงนี้นะครับผมก็ไปดูฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะครับผมนี้คลิปประวัติการซื้อเรานะครับ ประวัติการซื้อเรานี้บอกถึงได้ดีของเรานะครับผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะครับผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการนี้รอสักครู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ไปดูฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเรานี้มี2หลักๆนะครับมีทั้ง TrueMoney Wallet นะครับผมและคริปโตนะครับถ้าใครที่ผมไม่เคยเติมเงินผมตรงนี้มีคำแนะนำตารางตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะครับ มี2อันนะครับผมคำแนะนำอ่านก่อนเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยกดยอดเงินเติมด้านนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็เติมเงินนะครับ <coughs> สมมติคนไหนแล้วผมมีปัญหานะครับผมแอปช้านะครับหรือว่าอะไรนี้ผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินตรงนี้สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมแอดไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าสแกนลาย QR Code แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวช่วยเหลือครับผมตรงนี้มีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหานะครับก็เลยนะครับแล้วก็ข้อความนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ผมก็มีอยู่แค่2เองนะครับผมขออนุญาตรี1ทีนะผมยอดจะเพิ่มอย่างนี้นะครับ รีไปแล้วตอนนี้ยอดผมเพิ่มที่100ผมจาก2แล้วผมแชร์นะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น102เลยผมก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เพิ่มมาเร็วมากผมก็เป็นอันที่สิ้นครับผมไม่มีแล้วผมกลับไปที่เดิมกันต่อดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ หน้าก็ติดต่อแอดมินตรงนี้ผมนำไปเพิ่มไปที่100ผมจะเพื่อคนไหนสนใจนะครับผมทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ หน้าแนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับเพื่อนคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำนะผมสมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นมาแบบนี้คุณก็จะได้ค่าตาคอมมิชชั่น 1.5% ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกอันหนึ่งของซีรีส์หนังจีนนะครับ
I do remember we were running still.
ซีรีส์หนังจีนครับผมมีจะเปิดดูก็ต่อเมื่อนะครับผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำนะผมไปใช้งานในระบบขั้นต่ำ คุณต้องเติมเงินขั้นต่ำนะผมไปใช้งานในระบบขั้นต่ำถึง500 บาทขึ้นมาแบบนี้ก็จะเปิดดูฟรีผมมากกว่า725 เรื่องแล้วผมก็เป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็มีภาคไทยซับไทยแล้วผมมาเลือกดูกันได้นะครับเดี๋ยวใครว่างตรงนี้ก็มาเลือกชมกันได้นะครับมีหลายหน้านะครับ
Ever strong in the world that
นี่เลยนะครับ
I still hear
นี่นะครับแล้วคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อไปก่อนนะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าพูดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับจบแล้วนะครับผมขอบคุณครับ